ลงมา
โอ้ย
ไป โอ้ยสวยจริงๆลูกแม่โอ้
หากได้พบจะกอดให้แสนนานเพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร อยากบอกว่าคิดถึงมากมาย สุดหัวใจ ที่มี
ทีนี้นานนะว่าเขามาแล้วก็จะได้เจอกันอีกนะ
<chuckles>
นะลูกนะ
แต่หนูมาหาบ่อยๆ
เออ เก้าอี้ไปไหนหมดแล้วลูก
<chuckles>
เออ นั่งอะลูก
มีพ่อเป็นบุญธรรมชื่อวิโรจน์แม่ชื่ออบเชยแม่ตุ้มไม่เคยบอก
เขาไม่บอกหนูอะ
เขาไม่บอกหนูไม่รู้จนหนูมาตามหากับพี่เตยนี่แหละหนูถึงรู้ความจริง
เขาเอาไปเขาไม่บอกแม่เขารักหนูไป เขาพาไปเราก็น้ำตาไหล
<chuckles> อืม อืม วันนี้แหละ
ดีใจไหม
หนูก็กลับมาหาแล้ว
ฮะ ดีใจลูกดีใจ
<chuckles>
ร้องไห้อีกแล้ว
ไม่ต้องร้องหนูกลับมาแล้ว <chuckles>
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า